ดูเนื้อดูตัวของทั้งคู่ครับ นี่แหละฮะ นี่คือการชนของโคแดงงามเรืองฤทธิ์พิชิตชัยหรือว่าไอเรียมครับของเสี่ยอ้นกระทูลครับ เจอกับโคขาวอินทรีทองของนายแดงค่ายโคจ่าเอียด สนามกีฬาชนโคนานาชาติรัฐภูมิส่งเข้าประกวดแล้วครับ ต้องบอกว่าไอเรียมของเสี่ยอ้นกระทูนี่อยู่ทางด้านขวาของจอนะครับ ส่วนตัวทางด้านซ้ายนั่นคือโคขาวอินทรีทองชื่อเล่นเขาที่ชื่อไอขวัญครับเมื่อเช้านี่คุยกับจ่าเอียดบอกว่าวันนี้ไอ้ขวัญจะมาแทงอีเรียมโดยเฉพาะแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะรู้แล้วครับ โคขาวอินทรีทองนี่ ผ่านสมรภูมิมาเยอะแล้วครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นวัว import อีกตัวหนึ่งแล้วครับเพิ่งจะได้บัตรประชาชนไทยมาหมาดๆเมื่อไม่นานนี้เองครับครั้งแรกมานี่ก็มีผลประกอบการมาเป็นลบครับหลังจากนั้นก็ ไป มีผลประกอบการมาเป็นบวกครั้งล่าสุดที่สนามหาดใหญ่แล้วครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นี่แหมหน้าเสือดีเลยฮะ เสื้อสีส้มๆที่เห็นอยู่นี่แหละครับนี่คือไอ้ขวัญแหละครับแหมวันนี้นี่ ผู้ใหญ่จ้งวีระสุนทรครับ ผู้ใหญ่นครหรือว่าผู้ใหญ่จ้งวีระสุนทรนี่จับไอ้ขวัญอีเรียมมาเจอกันที่นี่แหละครับ บ้านนาเดิมสุราษฎร์ธานี ที่เห็นใส่หมวกสีส้มๆอยู่นั่นแหละครับ นี่ฮะ ไอ้เรียมนี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ รอจังหวะเอาละครับพี่เลี้ยงนี่เริ่มทยอยเข้าที่กันแล้วครับ มาครับ พาไอ้ขวัญมาแล้วครับ ต้องดูแล้วครับตัวนี้นี่จะเป็น 3-0 หรือเปล่าครับ
ครับปีเลี้ยงทั้งหมด ผู้เชียร์ผู้ไม่เชียร์อยู่เป็นทีเรียบร้อยครับ
ต้องบอกว่าตัวนี้นี่โคขาวอินทรีทองนี่หน้าเสือแข็งโป๊กแล้วครับ
ในเต็มปีครับ
โอ้ยแข็งยิ่งกว่าไม้หน้าสามแล้วครับ
นายแม่ดูแลการรถ
โอ้ปล่อยแบบง่ายๆครับต้องบอกว่าตัวนี้นี่ วัวเหนือแท้ๆครับ ย้ายสำมะโนครัว เปลี่ยนเป็นบัตรประชาชนมาเป็นวัวใต้เมื่อไม่นานนี้เองครับมีผลประกอบการออกมาเป็น2ครั้งเอาละครับดูก็จะแทงไม่แทงแทงไม่แทง เอาละครับมีโดน นี่ต้องบอกว่าตัวนี้นี่ใจมากครับ เป็นวัวแทงแล้วก็ใจมาก แทงใกล้แทงไกลแทงยังไงครับอุ้ยซ้ายเข้า ดูจังหวะแต่แกถอยครับถอยไปถอยไปเรื่อยครับเอาเลยครับโดนข้างโดนข้างติดรั้วขยับออกมา ขยับออกมาวนออกครับ อุ้ยต้องบอกว่าไอเรียมบอกว่าแม่นี่จะมาแทงเราใช่ไหมไอ้ขวัญ กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ไอ้ขวัญนี่โดนไอเรียมซะแล้วครับ ถึงแม้ว่าแดงนี่ร้างเวทีไปนานครับ จะร้างไปนานก็ยังมีลายอยู่ครับเอาละครับ อุ้ยดูแกครับดูแกกดไว้ ถ่วงไว้ครับ อุ้ย แทงยังไม่โดนครับยังไม่เข้าเป้า อุ้ยมีทั้งซ้ายทั้งขวาครับอุ้ยมีเขี่ยหน้าด้วย เอาละครับไอเรียมนี่ดันไปเรื่อยครับ มาเกือบหนึ่งรอบสนามแล้วครับไปเกือบหนึ่งรอบสนามแล้ว อุ้ยมีขวา ถอยไปเรื่อยๆครับถอยไปเรื่อยๆ ไอเรียมนี่เดินย่างสามขุมเข้าไปหาครับอุ้ยดอกนั้นครับ ดอกนั้นนี่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆแล้วครับ ดอกนั้นดูดี เอาละครับหลังจากที่แหม่ ต่างคนต่างแลกของแหลมกันแล้วครับ ต่างคนต่างแลกของแหลมกันแล้วครับ นี่ครับอุ้ยเอาแล้วครับคุณทีผมทีครับอย่างนี้ต้องคุณทีผมที อุ้ย ขาวอินทรีทองนี่มีทั้งซ้ายทั้งขวาอุ้ยแดงก็ไม่ย่อยครับไม่ใช่ย่อย คุณเปลี่ยนมาเป็นคนใต้แล้วใช่ไหม เป็นวัว import ใช่ไหม เอาละครับเริ่มถอยยาวๆครับ เรามาชนโชว์ให้คนในสนามเห็นกันอย่างชัดๆเลยครับ
เลขใหม่หมดเลขใหม่หมดออกแล้วบัว โอ้คนโอ้คน
นี่ครับไหนๆเราก็มาแล้วนี่เอาให้กันเห็นกันทั้งสนาม เราวนกันไปทั้งสนาม อุ้ยแถวหลังเขาของขาวอินทรีทองนี่ก็ มีแผลให้เห็นเลยครับ ต้องบอกว่าแม่ขาวอินทรีทองนี่ยังทำไม่จะไม่แจ้งครับ ขึ้นบนไว้ครับดูครับอุ้ยสองขาเลยคารวะขอคารวะฟ้าดิน แดงผาไล่ไปครับ อุ้ยขาวนี่ต้นคอแดงเถือกไปหมดแล้วครับ เอาละครับคุณขวามาผมขวาไป คุณมาผมไป คุณมาผมไปครับ อุ้ยโดนอีกแล้วครับ ขวาอีกแล้วครับ แม่บ้านนาเดิมนี่ขวาผ่านตลอดหรือเปล่าครับ ขาวอินทรีทองบอกแม่เมื่อก่อนนี้เคยอยู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่บ้านข้าเจ้าขวาผ่านตลอด แต่แม่พอมานาเดิมนี่แม่ชักจะงงๆแล้วครับ โอ้โหคู่นี้นี่เปิดมานี่ก็แหม่เล่นกันเนื้อเน้นๆเลยครับ เล่นเจ็บๆกันล้วนๆ เอาละครับพวก ไอ้ขวัญเรามากันรอบที่สองแล้ว เรามากันรอบที่สองแล้วเขาเห็นกันทั่วสนามแล้ว ว่าชั่วโมงนี้นี่ใครโดน เห็นกันทั่วสนามแล้วว่าชั่วโมงนี้ใครโดนมา พวกมา เอาละครับขาวอินทรีทองบอกขอพักเหนื่อยหน่อยไอ้ขวัญบอกขอพักเหนื่อยก่อนไอเดียมเอ้ย แม่ ไอ้ขวัญนี่ยังไม่เข้าเป้าครับเอาละครับมีทั้งซ้ายทั้งขวา เริ่มที่จะได้ครับตั้งคอไว้ครับตั้งไว้เอาล้มครับล้มนี่ลุกลุก ลุกขยับขยับ ขยับ ดูครับดูว่าแกจะแก้ยังไงครับดูว่าแกจะแก้ยังไง แก้ยังไงครับแก้ยังไง อุ้ยขยับออกอย่างนี้แม่ จังหวะครับจังหวะ เคยโดนมาหนักกว่านี้ครับ
รอก่อนครับ
เดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวต้องดูแล้วครับ โอ้โหต้องบอกว่านี่ฮะดูเวลาแกเดินเข้าไปจับครับจับแบบง่ายๆแล้วครับ
ข้าวก็แตกแดงตัวรุ่นลมลงกับหัวใจจากประกัน
เดี๋ยวมารอดูภาพช้าครับเดี๋ยวรอดูภาพช้าครับ
กับก็ถือว่าจุดจบจากนี้ครับ มันธรรมดา
นี่แหละครับดูช่วงจังหวะที่ไอเรียมเนี่ยแหละครับ ดันออกข้างไปแหมลื่นล้มครับลื่นล้มเองครับ หลังจากนั้นโดนหลังกกหูเข้าไปอีกดอกหนึ่งแล้วตั้งตัวครับแล้วพยายามตั้งตัวได้
นี่น้องมาบอกผมเลยนะครับ
ลุกขึ้นมานี่ขยับขยับครับขยับขยับ
นายบอสเนี่ยนี่น้องมาบอกเลยครับมันนะบอกว่า มันจะเข้าใจผมคงเข้าใจกับไปป่าข้าวมันเชิงกว่าเลยบอส
นี่ฮะอุ้ยดูแกครับดูแกโดนนี่ต้องบอกว่าแกใจมากจริงๆครับ ก่อนหน้านั้นนี่กระเทยโดนออกมาลูกแบบนี้แหละครับคล้ายๆแบบนี้ แต่สามารถพลิกสถานการณ์ได้แต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วครับ แต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะฮะ นี่ครับดูภาพช้าตอนที่แกโดนไล่มาเกือบรอบแล้วครับ
ตักยกคนเดียวตั้งรักไม่ ตักยกคนเดียวหลังการลุกหนองได้ตักการเดียว โห หลังจากนี้ต้องตั้งรักไม่
นี่ครับพอได้จังหวะแล้วแกก็ไปเลยแหละครับไอ้ขวัญเลยครับและนี่ก็เป็นผลประกอบการที่ออกมาของโคแดงงามเรืองฤทธิ์พิชิตชัยหรือว่าไอเรียมครับของเสี่ยอ้นกระทูลแล้วครับ ที่ มีผลประกอบการออกมาเป็นบวกครับ และนี่ก็คือคู่ที่6ของการแข่งขันนะครับแล้วก็เป็น คู่สุดท้ายของรอบแรกด้วยครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วหลังจากนั้นเราจะกลับมาอยู่ที่นี่เหมือนเดิมครับที่สมรภูมิบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานีกับศึกนี้ที่มีชื่อว่าศึกน้ำใจพี่ที่มีให้น้องสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ